สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็มีเกมดีๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมเป็นเกมPro Evolution Soccer 2017 นะครับผมเป็น New Patch Update นะครับ โดย ผู้ทำ Texture นะครับผมก็เป็น คุณ New Balance นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำ Texture สวยๆมาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็สอนวิธีการลงเกมเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมเราต้องมีตัวเกมตัวนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดทั้ง 3 ตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคเราก็ทำการนะครับ แตกไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราไปแตกไฟล์กันเลยนะครับ โอเคนะครับผมให้เราเริ่มจากการแตกไฟล์ ไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เซฟนะครับ เขาใส่กดโอเคไปครับตรงนี้ รหัสนะครับผมใส่ตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ กดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ texture ออกมาก่อนนะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส @นิว นะครับ เหมือนเดิมครับ โอเค กดโอเคเข้าไปครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับผมแต่ระหว่างนี้ก็ต้องขอตัดคลิปออกไปก่อนนะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จนะครับผมก็จะได้2ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับทำตามผมทีละขั้นตอนนะครับ ให้เราติดตั้งตัวแอปนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับติดตั้งแอป PPSSPP นะครับ ให้เราเปิดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ รอ ครับผม เข้าไปที่โฟลเดอร์ไอ้เจ้าเนี้ย เกมที่เรา โหลดมานะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ออกไปเลยนะครับ โอเคครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผม ให้เรานะครับทำการคลิกเข้าไปที่ นี่นะครับ Save Data คลิกเข้าไปนะครับ ก็เจอไฟล์หน้าตาแบบนี้นะครับ เอาใหม่ครั้งครับ คลิกเข้าไป กด ค้างไว้นะครับ แล้วกดคัดนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ PSP แล้วก็นี่ครับ Save Data นะครับ กดวาง นี่นะครับ ก็จะเสร็จหนึ่งขั้นตอนนะครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่มี โฟลเดอร์ที่ชื่อ texture ขึ้นมาใช่ไหมครับ ให้เราทำการสร้างนะครับ สร้างใหม่เลยนะครับ เฮ้ยกดผิดครับโทษทีครับ ให้เราทำการสร้างไฟล์ texture ใน โฟลเดอร์ PSP นะครับ นี่นะครับให้เราทำการสร้างใหม่เลยนะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ กดตกลงไปครับ จะได้หน้าตานี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราเข้าไปที่แอปแตกไฟล์ใหม่อีกครั้ง เข้าไปหาไฟล์ที่มีชื่อว่า texture นะครับ ตัวนี้ โอเค เข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะเจอแบบว่ารูปภาพเยอะแยะนะครับ เรายังไม่ต้องสนใจมันนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ คลิกไว้ตรงนี้ นี่นะครับ กดคัด ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับ หาโฟลเดอร์ PSP นี่ครับ texture ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วกดวางไปเลยครับ มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยเนาะ ขอลดเสียงเกมนะครับผม นี่ก็ใส่ texture แล้วนะครับ ถ้าไม่ใส่ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละนิดนะครับ นี่นะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะครับเห็นไหม นี่ texture นะครับผม เครดิตขึ้น ตรงฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับ ดูทีมในพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ National เอเลนี่นะครับ หน้าตาเหมือนเลยทีเดียวนะครับ ดูแมนยูบ้างนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วเราก็ไปดูในเกมอะไรดีกว่า เฮ้ย ลืมไหมครับ อันนี้ก็มีแพทนี้นะครับ มีทีมชาติไทยด้วยนะครับ ให้ดูสักนิดนะครับ นี่ครับ โอเค เราเจอในเกมเลยดีกว่าครับ อันนี้เปลี่ยนภาษาไหมเปลี่ยนภาษาได้นะครับผม แต่ว่าไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ นี่ครับ เสื้อก็สวยเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ แพทก็สวยเลยทีเดียว กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เครดิตผู้ทำก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่เรารอดูสักนิดนะครับ เพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับผม พื้นสนามหญ้ามันจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้เลยนะครับผม เนี่ยครับ พื้นสนามหญ้าเป็นสีดำนะครับ ผมจะบอกวิธีแก้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ setting นะครับ เลื่อนลงมาครับ ติ๊กตรง นี่ครับ รักษารายละเอียดเกมครับ ติ๊กออกครับ กดกลับ แล้วก็ดำเนินการต่อครับ มันก็จะหายครับ นี่ครับผม แพท หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสวยเลยทีเดียวครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ที่แหลกนี่ไม่ได้เพราะเครื่องนะครับผมเพราะว่าตอนอัดคลิปไปด้วยนะครับ มันแหลกนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับเราจะเอาเกมดีๆอะไรมาแจกกันนะครับ สวัสดีครับ